ขอบคุณครับ
พอตรงนี้ก็ปิดแล้ว
พี่บุ๋มเริ่มงานในวงการ
พี่พีทแม็กมีเรื่องคุยด้วย
สวัสดีครับ คุณพีททำอะไรอยู่ครับผม
สูงไม่ถึงเขา
โอ้
ตัดด้วยพี่
ยอดห้องนอนคุณสวยมากเลย ฝ้าหลุมนี่เป็นหลุมที่ขอบสวยจริงๆนะฮะผมจะบอกให้
เอาเร็วหมูเขาให้ใช้พูดอะไร
พี่พีทดูไลฟ์อยู่ปะ
ดูสลับสลับกันบ้างไหม
เอาช่วยเจ๊หน่อย
คุณพีทมีความสุขดีไหมครับผม โอ้ ห้องคุณดูสะอาดมากเลยนะฮะผมจะทำอย่างไร ถึงจะห้องสะอาดได้แบบคุณพีทเนี่ย สุดยอดเลยคิดถึงพี่พีทนะครับผม
คิดถึงครับเจอกันวันพฤหัส
ได้ครับพี่เดี๋ยวเจอกันพี่บุ๋มเขามีอะไรอยากคุยด้วยพี่
พี่พีทเป็นไรคะพี่พีทงอนหนูเหรอคะ พี่พีทงอนพี่พีทงอนหนูเรื่องอะไรพี่พีทต้องบอกหนูก่อนหนูงอนได้หนูขอโทษได้ถ้าหนูรู้ว่าหนูทำผิดแต่พี่พีทก็ต้องบอกค่ะไม่ใช่เงียบค่ะ
เราจะมา
เราคุย เดี๋ยวเลยนะ
เดี๋ยวบอกแต่ว่างอก่อน
เนี่ยเขาให้คุณง้อก่อน
รอก่อนด้วยนะแล้วเดี๋ยว
อ่ะ
พยานประมาณ 14,000 คน
ไม่ได้กดดันนะคะพี่บุ๋มเอาเลย
ห้ามไปแอบง้อกันตรงอื่นง้อกันตรงนี้เลยเนี่ยพยานเยอะเนี่ย
ไอเบสบ้านกูไม่ได้เรียกโดนตีง้ออันนี้
พี่พีทกดอะไรคะ
ง้อเร็ว
งอค่ะงอ
โอเคหายแล้ว
ไวมาก
วันไหนมีอะไรก็โทรเข้าไลฟ์เอา
จริงๆไม่คือการง้อกันกลางไลฟ์เนี่ยคือ ทำอะไรไม่ได้ไง ต้องยอม
เก็บไปใช้
ต้องยอม ต้องยอมก่อน
พี่พี่หายงอนยังคะ
หายแล้ว
เล่นตัวเป็นไหมคะพี่พีเล่นตัว
พี่บอกซื้อกันเยอะๆนะคะ
พี่เจอหนู2 วันคิดถึงหนูไหม
พรุ่งนี้มาไหม
พรุ่งนี้หนูทำงาน
ขนาดพี่โกรธบุ๋มพี่ยังดูแลบุ๋มเลย
แน็ก ทำไงอะ
คุณก็ไปตอนนี้ ดิ
แน็กไปช่วยพี่ดิ
ไม่ไป
เดี๋ยวพี่ให้พี่พีเปิดห้องเพิ่มให้ห้อง
เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้มาลืน
ได้ไงอะ
มาลืนค่ะ
เจอผมไม่ได้เจอพี่
วันไหน
มาลืน
เขามีไลฟ์
อ้าวแล้วหนูอยู่ไหนอะ
หนูไลฟ์กับพี่พี
อ้าวแล้วเนี่ย
พี่พีไลฟ์กับหนู
เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
ได้ให้พี่พีทเขาทำงานก่อน
ช่วยกันซื้อเยอะๆนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับพี่พีท
ไลน์นี้เกิดประโยชน์ละ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่พีท
ทุกคนเต็มบ้านทิ้งอุปกรณ์ไปที่นี่เลยก็ได้นะครับ
ใช่ฮะ
ขโมยของเขาทำไมไม่ต้องเราซื้อใหม่เนาะ
อีกแล้ว
ไม่ผมเอาตุ๊กตุนกลับไป อืม
สบายใจแล้ว